คลิปออกกำลังกายง่ายๆกับแม่ปุ๋ยสำหรับเช้านี้มาแล้วค่ะทุกคนขออภัยนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้า แต่ว่าลงคลิปตอนดึกค่ะ เพราะว่าลูกๆหลับหมดแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ถอยเอ่อก้าวขาไปข้างหลังถอย <laughs> ก้าวขาไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ย่อแบบนี้นะคะ ท่านี้ได้อะไรบ้าง อยากจะบอกว่าท่านี้ก็ช่วยลดในเรื่องของปัญหาเซลลูไลท์นะคะ ที่ ที่ตรงต้นขา แล้วก็เรื่องของต้นขาไม่กระชับและสะโพกนะคะ ท่านี้สามารถทำท่าละ สิบ ครั้งได้เลยค่ะ อ่ะ เรามาดูท่าออกกำลังกายต่อไปนะคะ ยืดแขนก่อน ดันแขนไปข้างหลังค่ะทุกคน สำหรับคนที่มีปัญหาปวดสะบักปวดไหล่ปวดหลังนะคะ ก็จะดีมากๆ เพราะว่าได้ยืดกล้ามเนื้อหลังค่ะ ส่วนตัวแม่ปุ๋ยเนี่ยก็ต้องยืดหลังทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามีปัญหาไหล่ติดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราออกกำลังกายอาการปวดไหล่ปวดหลังก็จะหายไปนะคะ อ่ะ ท่านี้ท่าที่สองค่ะ ก็เป็นท่าที่เล่นลดต้นขานะคะ และปัญหาขาเบียดด้วยเพิ่มด้วยการเหยียดแขนออกมาข้างนอกนะคะ ท่านี้ก็ได้แขนได้ขาได้สะโพก ได้ทุกส่วนเลยละค่ะ เอาละค่ะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ สลับข้างค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เห็นหลายคนคอมเมนต์บอกว่าชอบให้แม่ปุ๋ยทำคลิปออกกำลังกายยาวๆนะคะ แม่ปุ๋ยก็จะตั้งกล้องอัดคลิปไว้เวลาที่แม่ปุ๋ยออกกำลังกาย แล้วก็ถ้าว่างใส่เสียงในคลิปก็คงจะประมาณนี้ละค่ะ ช่วงลูกๆหลับหมดแล้วนะคะ ก็ท่านี้ก็เป็นท่ายืดแขนยืดหลังอีกเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังปวดไหล่นะคะ สะบักติดเล่นบ่อยๆได้เลย ถ้ามีกำแพงก็ดันกำแพงได้ค่ะทุกคน มาท่าต่อไปกันเลย อ่ะ ย่อแล้วก็ดันแขนไปข้างหลังค่ะ ย่อสควอตนะคะ ดันแขนไปข้างหลัง ทำท่าละสิบครั้งก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ ท่านี้ลดต้นขาเบียดค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระชับต้นขาค่ะ ขาก็จะโอ้ยแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อนะคะ และไม่มีเซลลูไลท์ด้วย เพราะว่าแม่ปุ๋ยเนี่ยต้องย้ำอีกทีสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะคะ เซลลูไลท์เยอะมากจ้ะ เซลลูไลท์เยอะมากนะคะทุกคน แต่แม่ปุ๋ยก็จะเล่นแบบนี้บ่อยๆค่ะ ได้ทุกส่วนทั่วร่างกายเลยอ่ะ ใครที่มีเวลาก็เล่นตามแม่ปุ๋ยยาวๆไปเลยนะคะ คลิปนี้วันนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสี่ นาทีค่ะ เอาละค่ะ เรามาเล่นท่าต่อไปกันเลยนะคะ พักยืดหลังนิดนึง อ่ะ เอามือประสานกันแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้าค่ะ จะรู้สึกตึงขามากนะคะ ตึงขาตึงต้นขา อ่ะ ท่าต่อไปค่ะ ยืดขามาข้างหน้าหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็เหยียดขาไปข้างหลังหนึ่งข้างค่ะ ย่อเหมือนเดิมค่ะ ย่อยกแขนขึ้นเหมือนเดิม สูดลมหายใจเข้า เป่าลมหายใจออกทางปากค่ะ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกก็ได้ทางปากก็ได้ และเป่าลมหายใจออกทางปากนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม เป่าลมออก หนึ่ง สอง สาม เป่าลมออก โอเค ทุกคนเก่งมากนะคะ ถ้าครบสิบครั้งเราก็จะสลับข้างค่ะ ตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเมื่อยหน่อย อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ออกกำลังกายตามแม่ปุ๋ยในคลิปนี้ จบ คุณจะพบกับเหงื่อที่ออกมาเยอะมาก ฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ก็แชร์เก็บเอาไว้ดู แล้วก็เอาไว้ออกกำลังกายตามวันพรุ่งนี้ได้เลย นี่ก็เปลี่ยนข้างแล้วเราก็ทำสิบครั้งนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ท่าละสิบครั้งถึงยี่สิบครั้งก็ได้นะคะ หรือเราจะเล่นตามกันไปเรื่อยๆ จนครบ สิบสี่ นาทีสำหรับเช้าวัน เอ่อ สำหรับเช้าวันรุ่งขึ้น อ่ะ <laughs> แม่ปุ๋ยก็จะพากวนไปนะคะ จนกว่าจะครบ สิบสี่ นาที ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สี่ นาทีค่ะ ไปเรื่อยๆเลย อยากจะบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> โอเค พักหายเหนื่อยก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่าต่อไป ท่าต่อไปเป็นการบริหารสะบักค่ะ สะบักไหล่แขนลดเนื้อปลิ้นใต้รักแร้ เวลาที่ใส่เสื้อชั้นในนะคะ ทำตามนี้ได้เลยค่ะทุกคน อ่า เอ่อ บนสลับล่างนะคะ จำนวนครั้งก็ท่าละสิบครั้งค่ะ เอามือมาประกบกัน ดันแขนไปให้สุดนะคะ เยี่ยมมากทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะครบ ห้า นาทีแล้ว ออกกำลังกายต่อไปเลย อ่า เปลี่ยนท่าค่ะ ก็ยังคงเล่นแขนและหลังเหมือนเดิมนะคะ แขนหลังไหล่ ยอดเยี่ยมทุกคนเก่งมาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่ากัน เราจะยืดหลังยืดสะบักหลังกันบนเสื่อโยคะนะคะ เอาแขนเอามือวางไว้บนเสื่อโยคะ แล้วก็ยืดแบบนี้ค่ะ ท่านี้จะเป็นการยืดหลังลดอาการปวดหลังได้อย่างดีเลยนะคะ แม่ปุ๋ยต้องทำทุกวันเลย เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะปวดหลังจริงๆ แต่ถ้าวันไหนออกกำลังกายยืดหลังเนี่ยนะ จะเบาตัวแล้วจะนอนหลับสบายค่ะ มีใครเป็นเหมือนกันไหมเอ่ย ถ้าออกกำลังกายนี่นอนหลับสบายทุกวันนะคะ จะไม่ปวดไม่เมื่อยเลย ก็ทำท่าละสิบครั้งค่ะ หรือเอาที่เราสบายนะคะ ต่อไปเราวางแขนกับศอกราบไปกับเสื่อโยคะค่ะ แล้วเราก็จะเล่นสะโพกและหน้าท้องล่าง อ่า งอเข่ามานิดนึงแล้วเตะขาไปข้างหลังค่ะ งอเข่านิดนึงเตะขาไปข้างหลังนะคะ ข้างละสิบครั้งค่ะ นับไปเรื่อยๆเลย ครบแล้วเราก็เปลี่ยนข้างได้นะคะ แต่ในคลิปนี้ครบแล้วนะ เปลี่ยนข้างแล้วนะคะ โอเค นับไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม นับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้ลดหน้าท้องด้วยนะ ลดหน้าท้องล่างที่เป็นปัญหาสำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะ อ่า เดี๋ยวถ้าครบแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเปลี่ยนท่าแล้วนะ โดยการเตะขาไปด้านข้างค่ะ เตะขาไปด้านข้าง ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เติมสะโพกด้านข้างนะคะ ที่มันมีการสะโพกบุ๋ม สะโพกไม่เต็มนะคะ ก็เน้นเตะขาไปด้านหลัง เออ ด้านข้าง แม่ปุ๋ยขออภัย อ่า ครบสิบแล้วเปลี่ยนข้างค่ะ ครบสิบแล้วเปลี่ยนข้าง สะโพกก็จะสวยกระชับค่ะ คือการออกกำลังกายนี่ เอาที่เราชอบ เอาที่เราถนัดนะคะ บางคนก็ชอบปั่นจักรยาน บางคนชอบกระโดดเชือก บางคนชอบ เอ่อ เล่นฮูลาฮูป บางคนชอบเต้นแอโรบิก เอาที่เราชอบเลย แต่ถ้าอยากได้ body สวยๆ อย่าลืมนะคะ เราต้อง weight training หรือเราต้อง bodyweight สร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ต่อไปเอามือเท้าบนเสื่อโยคะนะคะ แล้วก็งอเข่าเตะมาชนศอก งอเข่าชนศอกเตะไปด้านหลัง อ่า งอเข่าชนศอกแล้วเตะไปด้านหลัง ท่านี้ก็ได้สะโพกและได้กล้ามเนื้อหน้าท้องล่างค่ะ ใครที่อยากลดหน้าท้องล่างนะ เราต้องสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องล่างให้กระชับค่ะทุกคน โดยเฉพาะคุณแม่ๆหลังคลอดเนี่ยจะมีปัญหา เอ่อ หน้าท้องมันย้อยค่ะ เพราะว่าผิวหนังหน้าท้องมันก็คือแยกตอนตั้งครรภ์ แล้วก็มันก็จะไม่ค่อยกระชับนะคะ เราสามารถเล่นท่านี้ได้ อ่า โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เตะด้านข้างค่ะ เตะด้านข้างเหมือนเดิม สักสิบครั้งนะคะ อยากจะบอกว่า โอ้โห มันเจ็บตูดเหมือนกันนะ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อก้นนะคะ เตะด้านข้างค่ะ ไหวไหมเอ่ย นี่เราผ่านมา แปด นาทีแล้วนะคะ เปลี่ยนข้างได้แล้วนะทุกคน เราผ่านมา แปด นาทีแล้ว อ่า ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว <laughs> คลิปนี้ สิบสี่ นาที สิบสี่ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะจบแล้ว อ่ะ เราก็ยืดตัวแล้วเราก็ยกตัวขึ้นนะคะ ท่านี้เป็นการยืดขาค่ะ โดยการที่กดส้นเท้าลงนะคะ ปลายเท้าแตะกับ เอ่อ เสื่อโยคะ แล้วเราก็กดส้นเท้าลง เป็นการยืดกล้ามเนื้อขาค่ะ ทุกคนยืดน่องนะคะ ไหวไหมเอ่ย สำหรับคนที่ตัว ตัวแข็งๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันตึงมาก ส่วนท่านี้ก็เป็นท่าที่สร้างแกนกลางลำตัวให้แข็งแรง เอามือแตะสลับหัวเข่าค่ะ มือแตะสลับหัวเข่านะคะ โอเค เก่งมาก เอาสักสิบครั้ง นับไปเรื่อยๆเลย ต่อไป ยืดหลังนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเราก็จะเปลี่ยนท่าออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้พักเหนื่อยก่อน เราจะเปลี่ยนท่าออกกำลังกาย บิดเอวสักนิดนึงนะคะ บิดเอวไหม ไม่ใช่บิดเอว ยังไม่ใช่บิดเอว <laughs> ลดหน้าท้อง อ่ะ โอเค ลดหน้าท้องนะคะ เอาละ หนึ่ง สอง สาม เอามือประคองศีรษะค่ะ แล้วก็งอตัวเอาเข่าชนศอก นับไปเรื่อยๆ สูดลมหายใจเข้าเป่าลมออกทางปากในจังหวะที่ตัวงอนะคะ แบบนี้จังหวะตัวงอ เป่าลมออก สูดลมหายใจเข้า เป่าลมออก อ่า จะเป็นการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง ส่วนอันนี้ก็สร้างแกนกลางลำตัวแล้วก็กล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ เข่าฝั่ง ฝั่งซ้ายชนศอกฝั่งขวา เข่าฝั่งขวาชนศอกฝั่งซ้าย ทำทีละข้างค่ะ ให้ครบสิบแล้วเปลี่ยนข้างนะคะ อ่า นับไปเรื่อยๆค่ะ ครบสิบแล้วเปลี่ยนข้าง สอง สาม สี่ ห้า หก นับไปเรื่อยๆเลย เจ็ด แปด ใกล้แล้วค่ะ เก้า สิบ ยอดเยี่ยม เก่งมาก อ่า เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปก็เอามือเหยียดแตะพื้นไว้นะคะ แล้วก็งอขาแบบนี้ เห็นไหมว่าท่าออกกำลังกายมันง่ายมาก แต่ว่าเหนื่อยนะ สิบสี่ นาทีเนี้ย รู้สึกว่าเหนื่อยจริง แล้วก็เหงื่อออกด้วยนะคะ ไม่เชื่อลองทำตามนะคะ อ่า ต่อไปท่าต่อไปค่ะ เอามือนะคะ วางราบกับพื้น วางรองใต้ก้น และยกขาขึ้นลงแบบนี้เช่นเดิมนะคะ วางรองใต้ก้น ยกขาขึ้นลง แบบนี้นับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ สิบ ครั้งแล้วกัน ทำไปเรื่อยๆนะคะ คือการออกกำลังกายเนี่ย มันไม่ได้สามารถหุ่นดีได้ภายในวันเดียวหรือภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะต้องใช้เวลาออกกำลังกายไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ต่อไป เปลี่ยนท่านะคะทุกคน อ่า ทำท่านี้ ยกมือขึ้น ตั้งมือขึ้นบนศีรษะ แล้วก็ดึงแขน ดึงมือนะคะ มาวางสลับกัน เนี่ย แม่ปุ๋ยก็บรรยายไม่ถูกเลย <laughs> ตอนนี้ง่วงนอนแล้ว คือปกติจังหวะที่ คือช่วงเวลาที่เราพากย์เสียงตอนนี้ค่ะ เป็นเวลาที่เรานอนแล้วนะ <laughs> สู้ๆ ทุกคนสู้ๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองนาที ตัวแม่ปุ๋ยเองก็สู้ๆ เพราะว่าแม่ปุ๋ยง่วงแล้ว เอาละค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยืดแขนค่ะ แล้วงอเข่า ยืดแขนงอเข่า อ่ะงอ ทำแบบนี้แล้วกัน อ่ะ บรรยายไม่ถูกละ ดูคลิปนะคะ แล้วก็ทำตามในคลิปเลย ลดหน้าท้อง ยืดไหล่หลังค่ะ นับไปเรื่อยๆ ห้าครั้ง สาม สี่ และห้า โอเค จบแล้วค่ะ สำหรับการออกกำลังกาย ในวันนี้เหนื่อยใช้ได้เลยล่ะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าเหงื่อนี่คือแบบมาพึบๆเลยนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันแชร์ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ปุ๋ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ อ้าว ยังไม่จบจ้า นั่งบิดเอวต่อสักยี่สิบที <laughs> ดิฉันก็มดแหลงจีภาค เพราะว่าดิฉันหิวนอนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่าน ใครที่ชอบคลิปยาวๆ แล้วก็ช่วยกันแชร์ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ดูและทำตามอย่าลืมนะ ยืดกล้ามเนื้อขาด้วยค่ะ เอาฝ่าเท้ามาประกบกันนะคะ แล้วก็เอามือจับฝ่าเท้าไว้ โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ กดพยายามกดหัวเข่าลงนะคะ ยืดกล้ามเนื้อขาค่ะต้องยืดกล้ามเนื้อทุกครั้งนะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อดีๆ เราก็จะลดอาการปวดเมื่อยได้เยอะเลยล่ะค่ะ ส่วนท่านี้ก็เช่นเดียวกัน อ่า ยืดกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันพรุ่งนี้จะพยายามทำคลิปดีๆ เอามาฝากทุกคนใหม่นะ วันพรุ่งนี้มีประชุมอาจจะไม่ได้มีคลิปยาวนะคะทุกคน บายบาย หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย ฝากไว้ที่หุ่นนี้ มันเลิศเลิศเลิศ